สมาธิบ่ทันละครบอยู่ชวนหน่อยอันนี้
สวัสดีครับมื้อนี้
ลูกหลานพญาหาไม่นึงนี่
กินข้าวแลงน้ำกันเด้อครับ
ไปเด้อที่
อยู่คอกควาย
โอ้ยโคกกล้วยกล้วยคักแน่ค่ะ
กิน แซ่บๆนัวๆน้ำกันมื้อนี้มามีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
อ่าแย่งเพิ่นเบิ่งแน่ตุ้ยคำใหญ่ๆเข้าไป
ตำบักหุ่ง
บังเขา
แล้วก็อันต้มปลา
หนึ่งปลา
หนึ่งปลา
ทีนี้สวนดงลูกหลานพญาหายนี่
ต้มไข่ปลา
สวนหน่อยนึงนี่นี่มันพระไหลนี่ ยังพระเต็มนี่นี่
พูนซุ่มอยู่เขาวงบ่ได้ก็มี
บ่ได้เต็มคาราเบลนี่นี่
มาเด้อจ้าต้มปลาทู
บ่ได้เต็มคาราเบ
อืม
กำลังกินครับ
ลนี่นี่
มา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 แซ่บน้ำกันครับ
โอ้มีแต่เนื้อ
แซ
มา
แซ่บๆอ่ะ
่บแต่แนวแซ่บ
โอ้
ข้าวแรง
ๆทำเข้าว
กินข้าวแรงเลยนี่
ข้าวแรงได้อนี่เด้อ
โอ้วันที่สิบหกมกราคมให้เป็นนายดำถึงดีเด้อ
บายข่อย มาหมักสตอนี่ครับ แกะยากยากๆมือนี่
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ